สวัสดีครับผมสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะเอาพี่น้องเนาะหลังจากเลขออก3ตัว เนาะ ก็คือ324ล่าง26ครับผมเนาะหนึ่งในนั้นก็คือพ่อเสี้ยนครับผมเนาะให้264ครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ทั้ง24ทั้ง26ครับผมเนาะเอามื้อนี้ ต่องวดกันเลยทีเดียวเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นตัวใด เราติดตามไปพร้อมๆกันครับ
สามตัวนะ
995ไปออกสามตัวหนาอีก
แล้วก็245แล้วก็2 แล้วก็326
264
264
ออกทั้งล่างทั้งบน
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมแตกสองตัวบนสองตัวล่าง
อ่ะ
ไม่แจกหมดครับ ตัวนาหมดแล้ว
โอ
สามตัว้หนากับ995
อ่ะ
เห็นบ่ ครับ FC ผม
995ผมยังบอกว่าแล้วเก้ามันจีบว่ามันจีมา995มา
อื
มันเป็นสามตัวหนาแต่
ม
ไป
ว่าตัวจังๆนี่
มา
อืม
264แตกบนแตกล่าง
264นี่ตัวจังนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อ่ะ อื
นี่ครับ FC ครับผม
ม
วันนี้คือรออย่างเดียวคือรอวันที่8
รอวันที่8
ยืนยัน
ยืนยันเลยเอากดล่อไว้ครับ FC ครับผมตอนนี้เขามาแสดงความดีใจกับพ่อเซียนผู้คน ได้เลขมากนะครับนะ665เป็นที่แรกคนว่า99954เพิ่นมาเปลี่ยนฟ้าแลบ
เออ
นะเปลี่ยนเลขฟ้าแลบเหลือเป็น665 264เข้าสองตัวบนตัวล่าง
ครับผม
จังวะให้บ้านได้หลายบันไดพ่อเซียน
บ่รู้
โอ
เพราะว่าเมื่อ
้
ก็ยังว่าเมื่อวันที่16ไม่ได้อยู่บ้าน
โอ
อืม
ไป้หาหมออุดรก็ยังบอกแล้ว
โอ้
ก็บ่ได้ซื้อเลขหยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ซื้อจังบ่ได้หยังจักบาทคือว่า
อืม
สิบ่ซื้อ
อ่ะ
คันบ่ซื้อสิเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเซียนเนาะ คันพ่อเซียนบ่ซื้อนี่
เขา อัน ซุ่มอยู่สุรินทร์เขาถือ
อ่ะ
โอ้
หลายตัว
บ่ FC ทางสุรินทร์น่ะ
FC ทางสุรินทร์เขาโทรมา
โอ้
เขา
อืม
ไปเล่น หกหางเนาะ
อืม
เขาก็เล่น4224 2662 6446 เล่นหกหาง
ครับ บนล่าง
เขาจะถือข้างบนข้างล่างเขาจะถือคนละหมื่น
ได้เต็มๆเลย โอ้โธ
ข้างไอ้สารคามก็ถือ
โอ
โอ
ข้าง้
้
พิษณุโลกเขาก็โทรมาเมื่อเช้านี่
ปะโทษ
ถือเขาถือผู้ละหมื่นผู้ละนั่นอยู่
โอ้ถือทั่วประเทศตัวนี้
โอ้ อ่ะ
ปัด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 
ทุ่มเขาโทรมาเขาถือหมดแล้ว
เออ ผู้ใดโทรมาถืกเบิดเลย
หกหาง
ครับ
เอา ก็ต้องถืกเนาะ
เออ
264 ไหม
ว้าย ขั้นป่านนี้บ่ถืกเขียนจังไหนเนาะ
ตัดได้ก็ 26 24
เอาหกตัวคือเก่าวะ
เออ
เอาหกตัวเหมือนเดิม
เออ
หกตัวเหมือนเดิมวะ
ครับ
หกตัววะ
เอาหกตัวเลย
หกตัวมาเลยครับผม
ต่องวดเลยบ่
เอาต่องวดแล้ว เมื่อคืนฝันดีไหม
โอ้โห เอาฟังคักๆ ครับ เออ เอฟซีครับผม ต่องวดเลย
เออ เออ เออ
เออ เอา ฝันจังไหนพ่อเซียนเว้าให้ฟังแหน่
เอาฝันว่า ไปดำนา มีแต่ต้นข้าวสีเหลือง
โอ้โธ่
เออ ข้าวสีเหลืองไปแล้วก็เจ้าของไปนอน เขาดำนารอบข้างรอบเดียว
เออ โอ้โห โอ้โห
วันนี้ เลขหกตัวมันมีอยู่
ครับ
773
773
เออ แล้วก็ 336
773 336
เออ
อ้าว
โอ้
คนย่าง คนดำนาอ้อมเลยแม่นบ่พ่อ
ฮะ
คนดำนาอ้อมเลยแม่นบ่
เขาเอาอันดำนาอันกล้าสีเหลืองๆ มาล้อมข้างล้อมเดียว
โอ้
อ้อมไว้
กล้าสีทอง
เออ กล้าสีทอง มันเคยเป็นจังซี่ มันเคยออก
เออ
อันบ่ โอ้ 7 เลขตัวหนึ่งคือ 70
อืม
มันมีกันก็เลขกันมาว่า 773
ครับ
336
โอ้โห
โอ้
หกตัว
เลขครับพี่น้อง
เอา
ก็ยังว่าบ่ซื้อสองงวดสามงวดอยู่ ยังว่าบ่ ก็ยังบอกเขาไว้แล้ว
เออ
เอา เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน
บอกว่า อันเลขอัน 995 มันไงยังมา 264
เออ
ครับผม
มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเนี่ย
เข้าทั้งบนทั้งล่างแหละพี่น้อง ทั้ง
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
ทั้ง 26 ทั้ง 24 โอ้ หายากนี่พ่อเอ้ย ได้เลขมาแบบนี้ แต่ทั้งบนทั้งล่างนี่
<laughs>
เออ หายากเติบ
บอกแล้วว่าบ่ได้ซื้อเลข ว่าบ่ซื้อเลข เจ้าถือเขาก็เจ้าก็ถือไป
พระเจ้าสิคิดฮอดดอกเนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่เขาเจ้าสิคิดฮอดบ่คิดฮอด เฮาเป็นผู้ให้ เขาเจ้าเป็นผู้ซื้อ
พี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อเซียน
วันนี้ก็มาแค่นี้ เลขออกมาอะไร
ตัวใดก็พอ
รอเดี๋ยวนั้นคือวันที่ 8
หกตัวตัวใดก็
ฮะ
หกตัวตัวไหนก็
773
อ่ะ
7
336
7
3
3 3
363บ่
ตัว336นี่ ตัว773เนี่ยท่านยืนยันตัวเลข3
อ่า
3ตัวที่3 3ตัวที่4ตัวที่3มัน
อ่า
ตัวหลักพันยืนยันยังไม่ทันยืนยัน
อ
ต้อง
โอ้
ืม
รอวันที่ 8
หลักพันบ่ทันได้ยืนยัน
อืม
แต่ไหนมา773
อ่ะ
แล้วก็336
โอ้อัน 336นี่ยืนยันได้มันบ่พ่อเซียน
อ่า เอา
ฮะ
336ยืนยันได้มันบ่
เลข336นี่ บ่ท่านยืนยันตัวหนึงยังมา
โอ
โอ้้ อ่า
คือตัว หลักร้อยให้หลักพัน
รอวันที่8
โอ้เอากดรอไว้ครับ
อื
FC ครับผม
ม
แต่ว่า คัน บ่ได้ซื้อกันไปหาซื้อได้แต่ว่าซื้อเบิ้ลนา
อ่า
เออ
เอาเบิ้ลหน้าโอ้336
เลข3 773
อ่า
เออ โอ้ ยุ่งคักยุ่งเนี่ย
เออ
ยังตัว773นี่
อ่า
แล้วก็336ตัว 3ตัวแรกนี่ยังไม่ทันยืนยัน
อ่า โอ
โอ้สามตั้วแรกยังไม่ยืนยันคือยืนยันได้คือสามตัวท้าย336
ว่าแล้ว ตัวเลข3แล้วตัวหลักร้อยของมัน
โอ้
โอ
ตัวห้ลักร้อยนี่บ่ยืนยันติ
อ่า
ว่าท่านยืนยันอยู่
อ๋อคือยืนยันไปสองตัวก่อนคือ36
36
อ่า
เพราะว่ามันบัง
เออ
อืม
โอ้
มันบัง
เออ
กัน คือรอวันที่8
โอ้ต้องรอวันที่8ถึงจะยืนยันให้
มื้อนี้วันที่อะไรมื้อนี้วันที่รอวันที่20 21นี่ล่ะ
โอ้ เมื่อนี้วันที่17ได้คือสิรอวันที่8ท่าน
ลืม
เออ
มื้อนี้วันที่17แล้ว
เออ
แต่รอวันที่21
อ่า
21ยืนยันให้นะครับเนาะ
จังสิยืนยันเลข6ตัว
อ่า
เออ
เพราะว่า
เอา ตัวนี้คือยืนยันไปก้อนสองตัว
เฮ็ดได้มา
อ่า
เฮ็ดก็ได้มาเลข36ตัวเดียวเลขท้าย
เออ
อ่า
36บน
เอาแต่ที่แน่ๆก็คือ36ยืนอยู่แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าหลักร้อย รอวันที่21จะ มาฟันให้อีกครั้งหนึ่ง
คือยืนยันไปก่อนสองตัว แต่ให้มาเจ็ดตัวแต่ยืนยันไปก่อนสองตัว
ครับผม
คือเลขสองตัวนี้
อาจข้างล่างอาจจะเป็น 63 ก็ได้
เออ
โอ้ 63 ล่างเด้อ
เออ
ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะพ่อเนาะ
คือว่าท่านยืนยันเลข 2 เลข 36 นี่ยืนยันบน
โอ้
ตัวล่างนี่บ่ทันยืนยัน คือรอวันที่ 21
โอ้ เอาต้องรอเอาเทื่อเดียวเนาะพ่อเซียนเนาะ วันที่ 21
ผมว่าเกิน 2-3 คืนเนาะ
แม่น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 ครับ อ้าว
ก็ยังผมว่าให้คลิปพ่อไว้ไปแล้วงวดวันหนึ่งหัน
ครับ
995 อันนี้ปัญหาเนี่ย มันเลยมาเปลี่ยน
เออ
มันมาเป็น 3 เลยนะตัวนี้นะ วันนี้ย่านจะเป็นตัวหนึ่งมันบ่คันขับของใจหลักร้อย
โอ้
ของหนึ่ง ของใจอยู่เลยนี่
หลักร้อยยังไม่มั่นใจนะครับ เอฟซีครับผม แต่ว่า
นั้น 773 หมดแล้ว
เออ โอ้ ตั้งหน้า 773 อยู่แล้ว 336 นี่ตัวที่ เออ โอ้ ครับผม
หลักร้อยของมัน 36 นี่ยืนยัน 1000% แล้ว
โอ้ 36 ยืนยัน 1000% ครับ เอฟซีครับผม กดรอไว้เลยครับเด้อ
63
เออ ครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงรอฟังวันที่ 21 อีกทีหนึ่งครับ
รอฟังวันที่ 21
ครับผม
เพราะว่า เขามาให้แล้วแต่ว่าเขาก็มาบอกว่ารอวันที่
ครับ
21 นะ วันที่อีก 3-4 มื้อจังเสียวมาให้
ครับ โอ้ ครับผม เอา ครับผม
ตัวหลักร้อย
เอา รอกดรอไว้ครับ เอฟซีครับผม
ครับผม
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ